ค่ะวันนี้มาพบกับทางช่อง FK SKY WORLD กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปทำนะคะสตรอว์เบอรี่มัทฉะค่ะ เป็นเมนูที่กำลังมาแรงนะคะ ในช่วงนี้เนาะเดี๋ยวแบมจะพามาดูนะคะว่าใช้อะไรบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีมัทฉะของทางอโรม่านะคะ แล้วก็มีไซรัปของฟิลิปนะคะ เป็นไซรัปสตรอว์เบอรี่นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ จะเป็นตัวสคอชค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อของผลไม้เข้มข้นของตัวสตรอว์เบอรี่เลยนะคะ ครั้งนี้เราจะไม่เคี่ยวซอสเองนะคะ เคี่ยวซอสสตรอว์เบอรี่เองประหยัดเวลานะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปการเคี่ยวซอสสตรอว์เบอรี่เดี๋ยวแบมจะมาแนะนำให้นะคะ แต่ตัวนี้ค่ะแนะนำอร่อยนะคะของอโรม่านะคะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือเราจะใช้ครีมเหลวนะคะ แล้วก็นมเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะว่าสูตรนี้ทำยังไงกันบ้างนะคะ เรามาทำชั้นแรกกันก่อนนะคะ ตักผงมัทฉะนะคะมาที่2ช้อนชานะคะ ใช้อยู่ที่2ช้อนชาค่ะ โอเค แล้วก็น้ำจะใช้อยู่ที่2ออนนะคะ ใช้น้ำร้อนนะคะ อยู่ที่2ออน คนให้ละลายเข้ากันนะคะ ผงมัทฉะจะละลายยากนิดนึงนะคะ แต่เราต้องคนให้ละลายให้เข้ากัน พอละลายเสร็จแล้วให้พักทิ้งไว้ก่อนนะคะ คนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพักผงมัทฉะทิ้งไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะมาทำอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งตัวนี้เป็นชั้นนมสตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวตามมาดูค่ะว่าใช้ส่วนผสมยังไงบ้างนะคะ เรามาเตรียมนะคะไซรัปฟิลิปสตรอเบอรี่กันนะคะ ตัวนี้แบมจะใช้อยู่ที่ 30 ml นะคะ 30 ml ค่ะ 30 ml เทลงไปเลยนะคะ ก็ตัวนี้เราจะใส่นมสดนะคะ เข้าไปที่2ออนนะคะ ใช้นมสดที่2ออน ตัวนี้จะ 1.5 นะคะ แล้วก็ใส่เพิ่มอีกครึ่งออนนะคะ แล้วอีกตัวนะคะที่เราจะใช้นะคะคือ ครีมเหลวค่ะ จะใช้อยู่ที่1ออนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็คนนะคะให้เข้ากัน อันนี้คือชั้นสตรอเบอรี่นะคะ เราก็จะได้แล้ว2ชั้นนะคะ มัทฉะกับสตรอเบอรี่เนาะ เดี๋ยวแบมจะสอนการ จัดลงแก้วเสิร์ฟนะคะ ว่าต้องจัดยังไงเนาะ ชั้นล่างนะคะ เราก็จะใช้นะคะ ตัวสคอตนะคะ กะปริมาณเอานะคะ แบมจะใช้อยู่ที่ประมาณแค่ 30 ml เนาะ 30 ml บางทีก็จะเยอะไปนะคะ ลองกะกันดูค่ะ แล้วก็เทลงไปนะคะ ชั้นข้างล่างเลย โอ้ 30 ml กำลังพอดีเลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งข้างล่างหน่อยกิ้งนะคะ เดี๋ยวเราก็ตักน้ำแข็งใส่ก่อนเลยนะคะ ชั้นแรก แล้วก็นะคะ เทนมนะคะ ชั้นสตรอเบอรี่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเทวนนะคะ แล้วก็ตักน้ำแข็งนะคะ ใส่ลงไปให้เต็มแก้วเลยค่ะ รอบนี้นะคะ แต่งหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเทมัทฉะนะคะ ลงไป เทมัทฉะกันค่ะ ค่อยๆเทวนลงไปนะคะ เป็นไงคะ เรียบร้อยแล้ว สตรอเบอรี่มัทฉะของเรานะคะ แค่นี้ค่ะ ง่ายๆเลย พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ น่าทานกันไหมคะ นี่เรียบร้อยค่ะ ส่วนนะคะ น้ำพวกไซรัปนะคะ มัทฉะนะคะ ครีมเหลวหรืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวแบมแปะลิงก์ของทางร้านนะคะ เข้าไปที่ร้านภูคินช็อปนะคะ ร้านนี้เขามีครบทุกอย่างนะคะ แล้วก็สูตรเดี๋ยวแบมจะแปะไว้ให้ท้ายคลิปเนาะ ยังไงนะคะ ขอ คุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะ FK SKY WORLD ด้วยนะคะ ยังไงนะคะ วันนี้ ขอจบคลิปนะคะ ปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวครั้งต่อไปนะคะ เราจะมานะคะทำน้ำยูนิคอร์น FK SKY WORLD กันนะคะ ตรงนี้เป็นสูตรน้ำที่คิดค้นกันมาแล้วค่ะ เนาะเดี๋ยวตามกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ